สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Arduino กลุ่มเพื่อน Arduino ช่อง AMS Techno มาแล้วครับตามอาจารย์สาโรจน์มา ไม่ยากไอ้ไม่ง่ายเหมือนอย่าง อย่างที่บอกอย่างที่อาจารย์สาโรจน์เขาบอกนะ ไม่ง่ายจริงๆครับ เพราะว่าตัวเนี้ยมันมี ปัญหาอีกหนึ่งอย่างที่ที่ที่เจอ ผมสั่งเซนเซอร์มากว่าจะถึง ไม่รู้มัน delay อะไร สองอาทิตย์ของมาถึง ยังไม่ผ่านศุลกากร กว่าจะออกมาได้ อันเนี้ยวันเนี้ยเพิ่งได้มานะครับ วันที่หกเดือนสิบเอ็ดนะครับปีหกแปดเพิ่งได้ตัวเซนเซอร์มาตัวนี้ พอได้มาเสร็จหา library ได้ ก็ลอง test ดู Data ไม่ออกนะครับ Data ไม่ออกไม่วิ่ง เราก็หาอยู่นาน ถาม เอ ไอ มันก็บอกลองไปดูซิว่ามัน address ของไอตัว ไอ สแควร์ ซี เนี่ย มันใช่กับที่เขาใช้กันไหม ที่เขาใช้จริงๆค่าที่เขาใช้จริงๆก็คือมันจะอยู่ที่ประมาณ อ่า รู้สึกจะเป็น ศูนย์ ดี กับ หนึ่ง อี นะครับ ที่เขาใช้ใช้กันอยู่ เบอร์ที่เขาใช้กันอยู่นะครับ แต่ผมถ่ายรูปตัวเนี้ย เบอร์เนี้ย เอ ไอ มันก็บอกใช่เบอร์นี้แหละ ใช่ของแท้ แต่ผมก็เลย มันบอกให้ลองไปสแกนดูก็เลยเขียนโปรแกรมสแกน address ไอตัว ไอ สแควร์ ซี ตัวนี้ มันกลายเป็นตัวนี้เป็น สอง ซี มันบอก chip copy ก็ใช่ละ ของจีนก็ chip copy หมดละ <laughs> แต่ตัวเนี้ย เอ่อ มันจะ copy address มันไม่ตรงด้วย ตัวนี้ address ที่ได้มาก็คือเป็น เป็นตัว สอง ซี library ก็จะหาไม่ได้ ไปนั่งหาอยู่ สามสี่ ตัว ถึงจะได้มาตัวที่ที่สี่หรือที่สามเนี่ยจะไม่ได้ละ โอ้ย งงมาก งมเงินทั้งวันวันนี้ ตัวที่สามหรือตัวที่สี่ที่ได้มาถึงใช้ได้ เข้าไปดูใน library เข้าไปดูในจุด hex มันนะเปิดใช้อ่า แพทเวิร์หรืออะไรเปิดแล้วมันมันดู address ได้โอเคมัน address มันตรง แล้วก็มีท่านหนึ่งเขาบอกว่า เออ ลองเอาตัว library ที่ที่ที่โครงงานของของที่เขาใช้อยู่อะแล้วมาแก้ดูแก้ใน แก้ address ใน library ดู มันก็น่าจะได้ ผมก็ดูเออ มันก็มีมันมี address address ใน library ของเจ้า โครงงานของต่างประเทศอยู่ เข้าไปแก้ก็ไม่ได้ สุดท้ายต้องไปเอาไอ้ตัว library ตรงๆมันอยู่ของมันที่อยู่ของมันเนี่ยตรงๆมาถึงจะใช้ได้ อ่า ตัวนี้ก็ใช้ได้หมดแล้วนะครับ อ่า แต่ตัวเนี้ย offset ยังไม่รู้ การ calibrate ยังไม่รู้ เอาว่าเข็มมันใช้ได้ก่อนเนี่ย ก็โอเคละ ถึงจะโอเคนะครับ ตัวนี้จะเปลี่ยนโหมดเป็น เป็นเอ่อ จี พี เอส ได้อ่าผมทำไว้สองโหมดตัวนี้ รับค่า จี พี เอส อ่าใช้ใช้สวิตช์ ใช้สวิตช์ตัวนี้กดปุ่มเมาส์นี่ตัวนี้อ่า กดปุ่มก็จะกลับกลายเป็นเข็มทิศอ่าตัวนี้ เออทั้งวันนะครับกว่าจะได้วันนี้ โปรแกรมทำรอไว้แล้วทำรอ จี พี เอส เนี่ยทำได้ได้นานแล้วไอตัว จี พี เอส เข็มไม้เข็มเนี่ย เข็มไม้ตัวเนี้ย ทำรอไว้แล้ว เพื่อนๆอาจจะงงนะเข็มไม้แล้วเป็นครึ่งครึ่งวงกลมแบบนี้ไม่อยากเหมือนใครครับ <laughs> เราเอาครึ่งครึ่งที่เขาเห็นอยู่ปกติ ที่คุ้นคุ้นตาเราไม่ทำเราทำที่ไม่คุ้นตา <laughs> แล้วก็กลับมาเป็นเข็มทิศอ่านี่ โปรแกรมทำรอไว้แล้วรอฮาร์ดแวร์กว่าจะมาฮาร์ดแวร์มาเสียบกะว่าได้เลยไม่ได้ library ใช้ไม่ได้อันนี้ดู head heading นะครับ heading หมุนอยู่ละอ่า ตัวโอเคนะคือผมเขียนไว้ debug ไว้ว่าให้มันเจอ ไอ สแควร์ ซี แล้วถึงจะโอเคถึงจะได้อ่า เสร็จแล้วครับเหลือก็ตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ ไอบอร์ดนี้ไม่รองรับไอตัว ไอตัว ไอ บอร์ด pin ของเจ้าตัว เข็มทิศนี่นะครับแต่มี ไอ สแควร์ ซี อยู่ก็เลยต้อง Y ให้มันเป็นขนานกับพื้นโลกอย่างนี้อ่า ก็หมุนได้ละ คลิปนี้ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ครับทางช่อง เอ็ม เอ Techno และทางเพจผมด้วยนะครับอย่าลืม ปริ้นเปล่านะครับ ในแอปส้มด้วย ทางลิงก์ที่แนบไว้ให้นะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ